อ้าวตอนนี้เบาบางลงแล้วเบาบางลงแล้วคนพี่น้องกลับบ้านไม่ได้ยังเหลือแต่ เมือง นครเมืองใกล้ๆอ้อมข้างกับเซโปนต่างแขวงเนาะยังเหลือเท่านี้เนาะ เบาบางลงแล้วทหารรถทหารมาทางเมือบาทเดียวเบาบางลงแล้วเนาะตอนนี้เนาะ อ่าดาวเวียงยังอยู่ด้านนี่เนาะ ดาวเวียงยังอยู่ด้านนี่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 กำลังคนกำลังปิ้นขึ้นรถขึ้นล่างเนาะนี่นี่ อ้าว เนาะ นี่ไอ้น้องตะโมเฮานี่ครับโอ้นายนายให้แต่เช้ามานี่เนาะ คือกันกับ คือกันกับเฮาเฮาเนาะ อ่าเพื่อคนลาวเฮาซอยกัน อ้าว อ้าวนี่นี่นี่ เห็นบ่เบาบางไปแล้วหมดแล้วเกือบหมดแล้วเนาะนี่ เจ้าหน้าที่ตมด่าน อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้เนาะ อ่านี่รถทหารนี่โอ้ซ้ำปลดปล่อยใหม่เนาะคือทอดปลดปล่อยใหม่แบบนี้เนาะ โดยโดย เบาบางไปหลายเติบแล้วเบาบางหลายเติบเลยเนาะ ยังอยู่เมืองไหนนี่ แล้วเจ้าเมืองไหน เออมาโฮมกันอยู่พุ่นแล้วเมืองกระชอนมันจังหลายมันจะเอาเมือ ไก่สอนมาโฮมกันจะพุ่นเขาบอกไปโฮมกันจะพุ่น
ไปแล้วกินในสุดหนึ่งมาบ่ทัน
บอกเขายังบอกส่งเมืองกระสอนตำลัง
งานมาแล้วเมื่อไปสอนเขามันใกล้
เมืองตาสารไก่สอนใกล้ๆดิเจ้านายเพิ่นจังมาส่งเพิ่นส่งคน
เองอีกเลย
เมืองไหนเจ้าเมืองไหน อาโกยเมืองไก่สอนใกล้ๆดิเจ้านายจังเมือ พ่อแม่เฮาอยู่นี่
มาแต่เก้าโมงเขาในเมื่ออยู่นี่
เออเขาคนระบายเมืองคนต่างเมืองสะก่อน เมืองไก่สอนอยู่ในแขวงเฮานี่ เมืองไก่สอน เมืองไก่สอน เบาบางไปหลายเติบเบาบางไปหลายเติบแล้วเกือบหมดตั้งแต่เมืองไก่สอนกับอ่าต่างแขวงกับเมืองเซโปนกำลังสิแก้ไขเนาะ อ่ายังสิแก้ไขเนาะเบาบางไปหลายเติบป้าโถคนลาวแขวงสะหวันนะเขตบ่ขึ้นปัจหลายปานนี้เนาะ หลายพันคนเป็น หมื่นหมื่นเนาะมื้อนี้ก็ห้าพันเมื่อวานก็สี่พันมื้ออื่นจักมีบ่ โอ้ย ดาวเบียงกับมือจะสร้างมานี่เนาะ อ่าเพื่อเพื่อชาติเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเบิ่งกันคนลาวเบิ่งกันกับมือได้นี่จนหัวอยู่หัวยองจักสิใดเนาะ <laughs> เฮาก็ได้เออ เออ แต่ บ่ นายสอนเขาอยากถามมางานนี่กู้ภัยนี่มาซอยกันเนาะเฮ้ย ฮะ งานนี่นะตนาที่กู้ภัยได้หนาที่กู้ภัยมาซอยกันโดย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  โดย
เจ๊คำซีนะ
ที่ใด นี่ตำรวจจราจรยังก็มีมาหมดบ่มีแต่กู้ภัยเด้อเขาอยากคัดของว่าเรื่องกู้ภัยนี่บ่กู้ภัยเป็นมาซอยเนาะงานนี่เนาะ
โอ้ยบ่เห็นหรอกกู้ภัย
เออบ่เห็นกู้ภัยเป็นไดกู้ภัยนี่เนาะ
นั่นแหละอยู่ใน